ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มีดร็อกบาเป็นไอดอลทำความรู้จักว่าที่หัวหอกใหม่เชลซี ดาวิด ดาโทร โฟฟาน่า ตลอดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแฟนๆสิงห์บลูคงเริ่มได้ยินชื่อของดาวิด ดาโทร โฟฟาน่าไปบ้างแล้ว เพราะนี่คือผู้เล่นกองหน้าที่เชลซีกำลังจะได้ตัวมาเสริมแนวรุก เมื่อตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้เปิดฉากขึ้น โดยฟาบริซิโอ โรมาโนเยียวข่าวแวดวงลูกหนังคนดัง คอนเฟิร์มเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าเชลซีปิดดีลคว้าตัวโฟฟาน่าจากโมได้เรียบร้อยที่ราคา 12 ล้านยูโร แต่โฟฟาน่าเป็นใครมาจากไหน และผลงานเป็นอย่างไรบ้าง เราไปทำความรู้จักเขากันสักหน่อยดีกว่า อายุ โฟฟาน่าเกิดที่เมืองอูรากาฮิโอ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไอวอรี่โคสต์เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2002 และนั่นเท่ากับว่าเขาเพิ่งจะอายุครบ 20 ปีสดๆร้อนๆเลย ตำแหน่ง โดยธรรมชาติเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าตามแบบฉบับผู้เล่นหมายเลข 9 แต่ก็โยกไปเล่นเป็นปีกขวาและปีกซ้ายได้เช่นกัน พูดง่ายๆก็คือเล่นได้ทั้ง 3 ตำแหน่งในแนวรุก และเป็นผู้เล่นถนัดเท้าขวา สไตล์การเล่น โฟฟาน่าเป็นกองหน้าที่มีทั้งเทคนิค ความเร็ว ความแข็งแกร่ง และการจบสกอร์ที่เฉียบคม โดยเจ้าตัวเล่าว่าเขาเติบโตมากับการเล่นฟุตบอลข้างถนน ซึ่งมีประตูขนาดเล็ก จึงจำเป็นต้องใช้ความแม่นยำสูงในการจบสกอร์ ผลงานฤดูกาลนี้ โฟฟาน่าถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยโมผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของนอร์เวย์ประจำฤดูกาลล่าสุดปี 2022 มาครอง โดยมีผลงานทำ 15 ประตูจากการลงเล่น 24 นัด และถ้านับรวมการแข่งขันทุกรายการแล้วก็ เจ้าตัวกดไปถึง 22 ประตูจากการลงเล่น 39 นัด ซึ่งด้วยผลงานที่เข้าตาแบบนี้ เชลซีจึงไม่ปล่อยผ่าน ทีมชาติ โฟฟาน่าลงสนามรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไปแล้ว 3 นัด ยังทำประตูไม่ได้ โดยเปิดซิงนัดแรกเมื่อวันที่ 22 กันยายนปี 2019 ซึ่งเป็นเกมที่ทัพช้างดำพ่ายไนเจอร์ 0-2 แต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเล่นให้ทีมเยาวชนไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุใดก็ตาม ชอบเรียนรู้จากบรรดาแข้งชั้นยอด เมื่อพูดถึงการเลี้ยงบอลผมชอบดูโรนัลดินโญ่กับโรนัลโด R9 โฟฟาน่าเผย หากเป็นเรื่องการทำประตูก็ต้องเป็นคริสเตียโน โรนัลโด ซึ่งผมชอบดูเทคนิคการโหม่งและการยืนตำแหน่งของเขาในกรอบเขตโทษ หากเป็นเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางการวิ่งหรือการเคลื่อนที่ ผมชอบเลโอเนล เมสซี่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการใช้ร่างกาย ผมชอบดูสลาตัน อิบราฮิโมวิช ผมชอบดูการบังบอลของเขายามเจอผู้เล่นกองหลัง เชียร์เชลซีตั้งแต่เด็กแถมมีดร็อกบาเป็นไอดอล การได้ย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับโฟฟาน่า เพราะเจ้าตัวเป็นแฟนบอลสิงห์บลูมาตั้งแต่เด็กแล้ว และแน่นอนว่าดีเย่ดร็อกบาตำนานกองหน้าเชลซี ชาวไอวอรี่โคสต์เป็นบุคคลที่เขานับถือมากๆ เชลซีเป็นสโมสรที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก และดร็อกบาก็เคยเล่นที่นั่น ดังนั้นพวกเขาคือสโมสรในฝันสำหรับผมมาโดยตลอด โฟฟาน่าเคยให้สัมภาษณ์กับ TV2 ที่นอร์เวย์ หวังเดินตามรอยฮาแลนด์หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับโมช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 โฟฟาน่าได้เข้าไปพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นของเออร์ลิงฮาแลนด์ยอดหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ที่แจ้งเกิดกับโมก่อนย้ายไปดังเป็นพลุแตกที่เรดบูลซัลซ์บวร์ก เขาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของที่นี่ผมพูดกับตัวเองว่าเราเริ่มต้นจากที่เดียวกันและวันพรุ่งนี้